Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2022 ซีรีส์ คำหนุนใจแก่คริสตจักรที่กลับใจ วันที่ 2 มองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้า2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 18 แต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว และมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์ โดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ คำหนุนใจที่2ที่เปาโลได้เขียนถึงคริสตจักรโครินธ์เป็นเคล็ดลับที่จะช่วยให้ผู้เชื่อสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ด้วยการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอนว่าการดำเนินชีวิตบนโลกที่เต็มไปด้วยความบาปนั้นไม่ง่ายเลย ที่เรานั้นจะรักษาโฟกัส เป้าหมาย และกำลังในการใช้ชีวิตสวนกระแสกับค่านิยมของโลก เมืองโครินธ์เป็นเมืองขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของความบาป และสิ่งที่จะช่วยพวกผู้เชื่อในคริสตจักรเมืองโครินธ์ให้ยังคงเดินต่อไปในเส้นทางแห่งพระคุณของพระเจ้านั้น คือการเลือกดูในสิ่งที่ถูกต้องเปาโลหนุนใจใน2โครินธ์บทที่3ข้อ18ว่าจงมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้วันที่เราได้ระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำและทรงเป็นจงมองดูพระเยซูเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นมองดูพระเยซูแตะต้องคนป่วยโรคเรื้อนและรักษาเขาให้หายมองดูพระเยซูเดินบนน้ำและห้ามพายุมองดูพระเยซูรักษาคนป่วยคนเป็นง่อยและคนตาบอดมองดูพระเยซูทำให้คนตายกลับมามีชีวิต มองดูพระเยซูเพราะไม่มีใครเหมือนดั่งพระองค์ จงมองดูพระเยซูถูกตรึงที่กางเขน มองดูพระเยซูให้อภัยแก่คนที่ฆ่าพระองค์ มองดูพระเยซูรับโทษทัณฑ์ความผิดบาปของเรามองดูพระเยซูก้าวออกจากอุโมงค์ฝังพระศพ มองดูพระเยซูมีชัยเหนือความบาปความตายและซาตาน มองดูพระเยซูเพราะไม่มีใครเหมือนดั่งพระองค์ ยอห์นบทที่1ข้อ29บอกเราว่าวันรุ่งขึ้นยอห์นเห็นพระเยซูกำลังเสด็จมาหาท่าน ท่านจึงกล่าวว่าจงดูพระเมษโปดกของพระเจ้าผู้ทรงรับบาปของโลกไป วันนี้จงมองดูพระเยซูผู้ทรงเป็นแกะตัวสุดท้ายเป็นเครื่องบูชาหนึ่งเดียวที่เพียงพอผู้ทรงรับบาปทั้งสิ้นของโลกไป มองดูพระเยซูผู้ทรงสัตย์ซื่อและเป็นความจริงมองดูพระเยซูผู้ทรงเป็นอัลฟาและโอเมกา มองดูพระเยซูผู้ทรงเป็นจอมเจ้านายของทุกๆสิ่ง มองดูพระเยซูผู้ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย และเป็นองค์เจ้านายเหนือบรรดาเจ้านายทั้งปวง มองดูพระเยซูเพราะไม่มีใครเหมือนดั่งพระองค์ 1 ซามูเอลบทที่2ข้อ2ไม่มีใครบริสุทธิ์ดั่งพระยาเวห์ไม่มีใครเปรียบเหมือนพระองค์ไม่มีใครปกป้องเหมือนพระเจ้าของพวกเรา จงมองดูพระเยซูผู้เปี่ยมด้วยพระรัศมีในวันนี้ให้เราได้มองที่พระเยซูจับจ้องที่พระองค์ให้เราร้องเพลงถึงพระองค์ อธิษฐานต่อพระองค์และอ่านพระคำของพระองค์ จงจับจ้องสายตาของเราอย่างมั่นคงไว้ที่พระองค์และเมื่อเราทำเช่นนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงกระทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเราพระวิญญาณจะทรงเปลี่ยนเราให้เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นและมากขึ้นในทุกๆวันแม้การเปลี่ยนแปลงอาจจะดูเพิ่มขึ้นเพียงทีละนิดแต่ในที่สุดเราจะเป็นเหมือนพระเยซู สิ่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การทรงเรียกที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในชีวิตของเราหากแต่ยังเป็นสิทธิพิเศษเป็นวัตถุประสงค์และเป็นเป้าหมายของชีวิตเราทุกคน สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้เมื่อเราเผชิญกับปัญหาและค่านิยมของโลกที่สวนกระแสกับความเชื่อของเราสายตาของเราจับจ้องอยู่ในสิ่งใดที่ปัญหาและข้อจำกัดของเราหรือที่พระพักตร์ของพระเยซูผู้ทรงเปี่ยมด้วยรัศมีอันยิ่งใหญ่ ให้เราอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าที่รักเราขอบคุณที่พระองค์ทรงทำทุกสิ่งเพื่อเราแล้วที่กางเขนเราขอบคุณที่ชีวิตเราเป็นของพระองค์และวันนี้เราไม่จำเป็นต้องทำทุกสิ่งด้วยกำลังของเราอีกต่อไป เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์และสัตย์ซื่ออย่างไม่มีใครเทียบได้ขอบคุณที่วันนี้เราได้มีสิทธิพิเศษในการรู้จักและรักพระองค์ได้จ้องมองที่พระพักตร์ของพระองค์ได้เห็นและมีส่วนในพระสิริอันงดงามร่วมกับพระองค์เราขอจับจ้องที่พระเยซูผู้เปี่ยมไปด้วยพระรัศมีและขอพระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้นในทุกวันอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน